สวัสดีครับ สวัสดีชาวมาดริดดิสต้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมครับ สมต่วยวัยรุ่นชุดขาวในรายการราชันทันประเด็น และก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจของเรอัลมาดริดในวันนี้กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ รวมไปถึงกดติดตามให้ช่องสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวกันไว้ก่อนด้วยนะครับ วันนี้นะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะฮะโดยเรื่องทั้งหมดนะครับที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการอัปเดตจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะฮะสื่อ tier top นะฮะ tier god โดยเฉพาะเลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่ามีเรื่องราวของใครบ้างเนาะไปเริ่มที่เรื่องราวของเซนเตอร์แบ็กนะครับที่ทางเรอัลมาดริดก็ได้เซตเป็นเป้าหมายหลักเป็นที่เรียบร้อยอย่างเลนี่โยโรนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าอัปเดตก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของการที่เรอัลมาดริดครับได้ตั้งเซนเตอร์แบ็กวัย 18 ปีของลิวส์นะครับที่เป็นเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรเนี่ยไว้เป็นเป้าหมายหลัก แล้วก็ตั้งใจว่าจะคว้าตัวมาในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับโดยล่าสุดนะครับอัปเดตจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับคือการที่ทางสโมสรเรอัลมาดริดครับได้มีการส่งแมวมองนะครับไปที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นประจำฮะเพื่อไปดูฟอร์มของเจ้าหนูเลนี่โยโรครับและฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ยังยืนยันอีกหนึ่งเสียงครับว่าณเวลานี้มันเข้าใกล้อีกหนึ่ง step แล้วนะครับในการที่จะคว้าตัวเจ้าหนูคนนี้มาและแน่นอนครับเลนี่โยโรคือหนึ่งในเป้าหมายหลักของปัจจุบันและอนาคตสำหรับสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็จากในเรื่องราวช่วงแรกนะครับที่เซนเตอร์แบ็กมีปัญหาของเรอัลมาดริดเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าใครจะมาเป็นตัวแทนนะครับตอนแรกก็มีค่อนข้างหลากหลายชื่อต้องพูดแบบนี้นะสำหรับเซนเตอร์แบ็กที่มีข่าวออกมานะครับแต่สุดท้ายมาถึงหน้าวันนี้ครับเหลือเพียงแค่คนเดียวจริงๆนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือเลนี่โยโรตามที่ผมได้รายงานหลายๆ ครั้งนั่นเองเนาะมากันอีกที่หนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นอัปเดตจากฟาบริซิโอโรมาโนเช่นกันนั่นคือเรื่องของอังเดรลูนินครับผู้รักษาประตูตัวหลักของเรอัลมาดริดณเวลานี้นะครับหลังจากอัปเดตล่าสุดเรื่องคูตัวนะครับที่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมไปอีกในฤดูกาลนี้ทำให้เขาปิดเทอมสำหรับฤดูกาล 2023-2024 เป็นที่เรียบร้อยนะครับคราวนี้ครับโรมาโน่ก็ได้ออกมารายงานนะครับเรื่องราวของลูนินกับทางสโมสรเรอัลมาดริดเพิ่มเติมไว้นะครับว่าณเวลานี้ครับเรอัลมาดริดได้เตรียมข้อเสนอสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ครับสำหรับอังเดรลูนินซึ่งสัญญาปัจจุบันของอังเดรลูนินเนี่ยนะครับก็จะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2025 หรือว่าปีหน้านั่นเองเหลืออีกแค่ปีเดียวแต่เรอัลมาดริดครับต้องการให้ลูนินอยู่ที่สโมสรและขยายสัญญาเพิ่มครับในเดือนหน้าเรื่องการขยายสัญญาครั้งนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลูนินด้วยนะครับแต่ณเวลานี้ทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยไว้วางใจลูนินให้เฝ้าเสานะครับในตอนนี้และอนาคตครับระหว่างที่กูตัวยังคงบาดเจ็บนั่นเองอันนี้ก็เป็นอัปเดตจากทางโรมาโน่นะครับสรุปง่ายๆคือเรอัลมาดริดครับตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเห็นคุณค่าแล้วนะใช้คำนี้ละกัน ของอังเดรลูนินนะครับแล้วก็สนใจที่จะให้เขาอยู่กับเรอัลมาดริดไปยาวๆนะอย่างที่ผมเคยพูดไปครับด้วยอายุของลูนินที่ยังไม่ได้เยอะมากซึ่งณเวลานี้นะครับลูนินมีอายุเพียงแค่25 ปีเท่านั้นเองนะครับมันยังอยู่ในคอนเซปต์ใหม่นะครับหรือว่าโปรเจกต์กาลาติกอสยุค 3 ของเรอัลมาดริดได้อย่างสบายๆครับเพราะตามธรรมชาติแล้วผู้รักษาประตูครับก็จะเล่นได้นานกว่าผู้เล่นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูนินครับเหมือนจะเป็นทางเลือกแรกนะครับสำหรับการเป็นผู้รักษาประตูในชุดกาลาติกอสเซต3อะไรประมาณนี้นะครับผมว่าลูนินก็เหมาะสมนะด้วยฟอร์มตอนนี้ที่ร้อนแรงด้วยนะครับทำผลงานได้ดีเลยช่วยเรอัลมาดริดครับเก็บแต้มในลาลิก้าได้ค่อนข้างเยอะจากการเซฟของเขานั่นเองนะฮะแล้วก็มากันที่อัปเดตสุดท้ายครับจะเป็นอัปเดตของใครอื่นไปไม่ได้ทุกครั้งต้องมีเขานั่นก็คือคีเลียน เอ็มบัปเป้ ก็เป็นอัปเดตจากทางฟาบริซิโอโรมาโนเช่นเดียวกันเลยนะครับอย่างที่ผมพูดไปว่าวันนี้มีแต่อัปเดตจากโรมาโน่ล้วนๆเลยโดยอัปเดตจากโรมาโน่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเรอัลมาดริดกับคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับได้รายงานไว้ประมาณนี้ณเวลานี้ครับเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดได้ตกลงรายละเอียดเรื่องค่าเหนื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้นะอัปเดตก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือประมาณว่ามันอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับค่าเหนื่อยหรือว่าการเงินอะไรประมาณนี้นะครับจนมาถึงณวันนี้โรมาโน่ก็อัปเดตว่าตกลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของเงินเดือนค่าเหนื่อยจะจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วนอกจากนั้นครับฟาบริซิโอโรมาโน่ยังรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าค่าเหนื่อยของคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยจะอยู่ใน rate นะครับเดียวกับวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็จูดเบลลิงแฮมครับหรือพูดง่ายๆว่าอยู่ใน rate เดียวกับสตาร์ของทีมนั่นเองนะครับก็จะไม่ได้โหโดดให้มากกว่าคนอื่นเหมือนที่เปแอสเชให้เขาอะไรประมาณนี้คืออย่างที่เรารู้กันนะครับสำหรับสโมสรเรอัลมาดริดไม่มีใครที่จะใหญ่กว่าสโมสรได้ครับทุกคนต้องอยู่ภายใต้สโมสรแล้วก็ถ้าเอ็มบัปเป้จะมาครับก็จะอยู่ในเงื่อนไขที่ทางเรอัลมาดริดตั้งไว้ให้เท่านั้นครับซึ่งณเวลานี้โรมาโน่ก็ออกมายืนยันว่ามันตกลงกันไปที่เรียบร้อยแล้วอยู่ใน rate เดียวกับสตาร์ของทีมประมาณนี้ใกล้เข้าไปอีกหน่อยละกันให้ผมพูดง่ายๆนะครับสำหรับเรื่องคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วเราก็มาติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมรายละเอียดส่วนไหนอีกเนาะแล้วหลังจากนั้นน่ะผมเชื่อว่าก็คงใกล้กับการที่จะ Here we go หรือว่าการประกาศ Official ของทางสโมสรมากแล้วล่ะนะครับก็ตามกันต่อไปละกันนะสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะในรายการราชันทันประเด็นถ้าใครมีความคิดเห็นในเรื่องใดส่วนใดนะครับก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์รวมไปถึงกดติดตามให้ช่องสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวด้วยนะครับแล้วถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงนะก็ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ครับสมต่วยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับฮาลามาลิดครับเพื่อนๆ